ทีเดียว นั่นแหละการรับผลของกรรมวิบากกรรมมันเป็นแบบนั้น แต่ว่าก็ช่างมันอย่าไปคิดถึงวิบากหรือวิเบิกอิหยัง เออในขณะใดสูว่าง สุขภาพกันอยู่กับลมหายใจนั่นแหละอยู่กับอุณาโลมนั่นแหละ เออคนอาจมีอาชีพหาปลาก็คือกันเขาก็ถาม เฮ็ดจั่งใดสิพ้นจากนั้นจั่งซี้ พ้นหรือบ่พ้นเป็นเรื่องข้างหน้าแต่ว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เออ ปัจจุบันคือหยังปัจจุบันคือรู้ลมเข้ารู้ลมออกแล้วอาการปิติอุณาโลมเกิดนี่แหละ เนิบเนิบอยู่ระหว่างกลางหน้าผากเกิดได้นั่นแหละ มันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเองดอกสูจะพึ่งอันนั้นอันนี้ หลายอาชีพหลากหลายอาชีพที่ถามเข้ามานะเรียกว่าให้แนวทาง ให้พรให้กำลังใจ ให้วิถีทางออกของชีวิตตัวเองให้วิถีทางออกทางถึงการกระทำคำพูดและแนวคิด ทุกคน กลับมาอยู่กับตัวเองที่เฮาดิ้นรนทั้งหลายเพราะว่าเฮาอยู่กับเงินเฮาอยู่กับความอยากรวยอยาก